สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ วันนี้นะครับตลาดเซ็ตถือว่าปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับตัวไวรัสตัวใหม่เนาะโควิด นะครับเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังไม่มี หลักฐานชัดเจนนะว่าตัวไวรัสสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้มันเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็ ติดต่อได้เร็วแค่ไหนมีกี่เคสในประเทศไทยแต่ตลาดเซ็ตนะครับตอบสนองได้แบบรวดเร็วมากเลยนะครับทิ้งราคาลงมาแบบโอ้โห เป็นล่ำเป็นสันเลยนะทำให้หลายคนเนี่ยตกใจนะครับแล้วก็ ถือว่าคัดลอสออกมาเนี่ยแบบเยอะมากแต่ว่า ถ้าเรามาดูในตลาดจริงๆแล้วอะครับหุ้นที่ ราคาลงอะครับจะเป็นหุ้นตัวใหญ่นะครับแต่ตัวเล็กเนี่ยก็ทรงๆเหมือนเดิมเนาะซึ่งในพอร์ตของมาร์คเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นตัวเล็กดังนั้นก็เลยไม่ค่อยกระทบมากมายอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ตลาดเซ็ตจริงๆแล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีหุ้นตัวไหนที่ติดสแกนมาบ้างนะครับไปลุยกันเลยครับ โอเคครับก็ ขอดูที่ตลาดเซ็ตก่อนนะวันนี้ร่วงลงมาถึง 37.85 จุดเลยนะมูลค่าการตลาดเนี่ย120 กว่าล้านนะครับ สังเกตไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้นะครับที่มาร์คจะไฮไลท์ตรงนี้นะ ก็คือสถาบันเนี่ยเขาขายออกวันนี้เยอะมากนะครับแล้วก็ทั้งบลจ.เอยทุกอย่างเอยโบรกเกอร์เอยเนี่ยขายกระหน่ำนะครับหนักสุดๆเลยคือต่างประเทศเพราะว่าเวลามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศนะครับ ต่างประเทศเนี่ย sensitive มากอยู่แล้วเนาะเพราะเขายังเหมือนเขากังวลน่ะเขาก็จะเทขายในหุ้นที่เขาถือออกไปก่อน ดังนั้นวันนี้นะครับคนที่เป็นรายย่อยเนี่ยพยายามดันแล้วนะเนี่ยมูลค่าสุทธิแบบ 12,000 ล้านเลยนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้กับ สถาบันแล้วก็กองได้เนาะราคาเนี่ยดิ่ง เรียกว่ายับไปดูในตรงกราฟก่อนนะครับ ในทรงของกราฟเนี่ยทิ้งลงมาหนักเลยนะครับ แล้วก็มายืนที่ 1,600 ตอนแรกอะมาคิดว่ามันจะหยุดนะครับหยุดที่ประมาณ 1,612 นะในความรู้สึกคิดว่าน่าจะ stop ได้ที่ตรงนี้แต่สุดท้ายคือมายืนที่ 1,610 ถ้าใครสังเกตคลิปที่มาร์คลงไปเมื่อวานนะครับมาร์คจะบอกแล้วว่ามันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆนะครับ ในทรงตรงเนี้ย เหมือนมันจะยืนไม่อยู่อ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะลงแรงขนาดนี้เอาจริงๆนะส่วนตัวไม่คิดว่าตลาดหุ้นจะทิ้งตัวเองอ่ะลงมาขนาดนี้ นะครับดังนั้น ถ้ามันทิ้งตัวลงมาแรงขนาดนี้นะครับในมุมมองม้ามองว่า ถ้าจะ play safe นะตัวไหนที่เรา take profit ได้ตอนนี้ take ไปก่อน แล้วเราไปรอซื้อบางตัวจริงๆมีหลายตัวเลยที่ราคาแบบลงมาถูกมาก ถูกมากจริงนะครับ เรียกว่าใส่จนหมดแม็กอะ คือเห็นราคานี้ กระหน่ำเลยนะครับ อ่ะในมุมมองม้านะม้ามองว่านะครับมันน่าจะลงไปที่ประมาณ 1,600 พอดีนะเนี่ยเหมือนยืนแบบนี้เป็น double top อะข้างล่างอีก 2 ครั้งนะ คิดว่ามีสิทธิ์เลยในวันจันทร์น่าจะถึงนะครับ หรืออาจจะมีการ rebound กลับมาแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นระยะสั้นนะแล้วก็เบาบางเนาะไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่ติดสแกนของเราเมื่อวานก่อนว่า ตัวที่ติดสแกนเมื่อวานเนี่ยมันมีตัวไหนที่ ถือว่าทำกำไรให้กับเราได้นะครับแล้วตัวไหนที่เรา ไปต่อกับมันเลยดีกว่าโอเคตัวแรกนะครับก็คือ ATP30 ตัวนี้หลุด ขึ้นมา ไม่ใช่หลุดสิพูดผิดขึ้นมาถึงแนวต้านนะครับก็ มาร์คก็ปล่อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้ก็ทำ doji นะ การที่ doji แบบนี้นะครับแล้วก็ volume ถือว่ายังไม่เยอะมากเนาะแสดงว่า ตัวเนี้ย <coughs> ในวันจันทร์เนี่ยเขาอาจจะมีการเล่น แต่ว่าเล่นเป็นระยะแบบสั้นมาก นะครับสำหรับตัว ATP30 ก็ถือว่ายังดีนะ แต่ถ้าในมุมมองเนี่ยรอย่อลงมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็ยังถือว่ารุ่งครับตัวถัดมาครับอลิฟนะครับเมื่อวานบอกไปแล้วเนาะก็ถึงแนวรับ ทะลุแนวรับลงมาเลยแบบเนี้ยเล่นง่ายหน่อยนะครับเหตุผลที่บอกว่าเล่นง่ายหน่อยเพราะว่า1คือ เขาใกล้ stop loss นะครับมาร์กยกขึ้นไปตรงนี้เลยนะขออนุญาตยก stop loss ขึ้นไปตรงนี้ตอนแรกเหตุผลที่ยกเพราะว่า <coughs> เหตุผลที่ยกอ่ะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะลงได้มากกว่านี้ นะครับแต่ว่ามันลงมาขนาดนี้ก็โอเคนะมาเล่นกันอยู่ในกรอบนี้อลิฟเนี่ยมันเป็น sideway มาแบบพักใหญ่แล้วอ่ะ วิธีการเล่นมันก็คือรับต่ำแล้วก็ค่อย shoot ขึ้นไปค่อยขายเนาะถ้าแบบนี้ในมุมมองนะ ม้ามองว่าแนวต้านอ่ะ ไม่หลุดตรงนี้แน่เลยไม่หลุด 1.06 นะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะถึงแนวรับที่เราให้ไว้แล้วเนาะ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ JWD เนี่ยลงมาถึงแนวรับแล้วก็วันนี้นะครับก็เลือกรับไปแล้ว JWD นะ เพราะว่าในทรงของ JWD เนี่ยมามองว่ามันยังมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปได้นะครับเนื่องจากถ้าเทียบกันในอุตสาหกรรมของขนส่งอ่ะ JWD เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ทำกำไรได้ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี ดีกว่าหลายๆบริษัทนะครับในพวกอุตสาหกรรมขนส่งเช่นเดียวกันเนาะก็ลองดูนะครับสำหรับ JWD แต่สำหรับมาร์คถือว่าน่าสนใจครับ NCL ขึ้นมาเป็น hammer นะครับแต่ว่าเป็น hammer ที่ ไม่ค่อยมี volume เข้ามาเท่าไหร่แต่อย่างที่มาร์คบอกเนาะมาร์คไม่ค่อยชอบหุ้นที่แทงไส้ลงไปอย่างเงี้ย มันบ่งบอกบางอย่าง กับแท่งเนี้ยเลยไม่ชอบเดี๋ยวรอมันกลับตัวแบบชัดเจนก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ ขอแท่งเขียวอีกสักแท่งหนึ่งตรงนี้นะสำหรับ NCL นะเดี๋ยวรอ นะครับรอก่อนเนาะ ค่อยว่ากันตัวถัดมา Stark นี่เป็น Shooting Star ทิ้งลงมาแบบ ตอน shoot ขึ้นไปเนี่ย เข้าไปแล้วนะ แล้วก็ไปขายที่ประมาณ 5 บาทครับ แล้วก็สุดท้ายปิดตลาดมาร่วงซะงั้น อันนี้ตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงร่วง นึกว่าจะไปต่อนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมาร์คเล่นแค่วันนี้วันเดียวนะ วันอื่นก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้วสำหรับตัว Stark นะครับ อย่างที่บอกแต่ถามว่าที่มาร์คให้ว่าทำไมให้มันรอย่อลงมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ safe สุดนะครับสำหรับตัว Stark และคิดว่าน่าจะย่อลงมาถึง ลองดูได้เลยนะครับสำหรับ Stark ตัวถัดมา LEO นะครับ LEO ก็ย่อมาถึงแนวรับสุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นไป จริงๆมันประมาณตั้งแต่ช่วง 11 โมงแล้วนะ มันก็ทรงอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดูอยู่แต่ว่ายังไม่เข้าเนาะเพราะว่าไปเข้าอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ก็ยังให้ทิศทางเหมือนเดิมครับ ตัวถัดมา ASIAN ASIAN ก็ตอนขึ้นไป 17 บาท มายังคิดว่าเอ้ย หรือว่า ASIAN จะไปต่อ แต่ว่าอยู่ดีก็มีการเคาะราคาที่ปล่อยออกมาประมาณ10,000 หุ้นนะครับ ประมาณ 5 รอบพร้อมกัน โอ้โห เห็นแล้วแบบตกใจนิดนึง แต่ทุนเราต่ำไง ที่เราไปรับกันอยู่ข้างล่างเลย มันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกกลัวกังวลอะไรเนาะ ก็ย่อลงมาแบบนี้ไม่เป็นไรครับ ดีแล้วครับ มันเป็นการสร้างฐานนะครับ แล้วก็เคลียร์ราคาออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะสำหรับตัว ASIAN ก็ลองดูแล้วกันนะครับ มารับกันที่ 16.7 นะครับ แนวรับของเขาเนาะ ตัวถัดมาครับตัว ABM นะครับ ตัว ABM เนี่ยลงมาถึงตรงนี้แล้ว นึกว่าจะถ้าทรงแบบนี้นึกว่าจะไปต่อ เอ้ย สุดท้ายเด้งกลับเว้ย หรือเขาอยากจะบอกว่า เอ้ย ฉันยังไม่หลุดจากไซส์นี้นะครับ ยังไม่ ฉันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ จะไม่ไปไหนนะครับสำหรับตัวนี้ก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันใกล้แนวรับของเรามากเลยอะแต่แนวรับเนี้ยเป็นแนวรับที่โคตรสำคัญต้องพูดอย่างนี้ เหตุผลที่โคตรสำคัญอะเวลาเราเล่นหุ้นที่เขาเปิดกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ควรที่จะเหมือนกับถ้าเขาหลุด gap นี้นะ ช่องเนี้ยเราควรที่จะมี action อะไรบางอย่างนะครับหนึ่งคือไม่รับเพิ่ม ก็ควรขายออกไป 50% เพราะว่าอะไร เพราะว่าม้าเคยโดนมาแล้ว หลายรอบแล้วด้วยนะครับ อันนี้แชร์ให้ฟังเลยคือตอนนั้นอ่ะ เข้าใจว่าพอเปิดเดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับขึ้นไป เพราะว่าเขาบอกว่าหุ้นเปิด gap มันน่าสนใจถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราไม่ขายอ่ะ หรือเราไม่ action ในการถัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทิ้งเลย มันทิ้งลงไปถึงข้างล่างสุดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ขาดทุนตอนนั้นเจ็บหนักพอสมควรนะ เดี๋ยวจะมารีวิวพอร์ตให้ฟังว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาร์คเล่นตัวไหนไปแล้วบ้าง แล้วก็ตัวไหนมีกำไรกลับมาแบบไหนบ้างเนาะ ตัวถัดมา SA ครับ SA ก็ยังทรงสวยนะครับ แต่ว่าใกล้แนวต้านไปนิดนึง อาจจะเล่นยากนิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามาใกล้ take แล้วตัวนี้นะครับ ตัวถัดมา NCH ตัวนี้วันนี้ไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าทิ้งลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ในพวกจริงๆทิ้งแรงเลยทั้งอุตสาหกรรมเนาะ พวกอสังหาเนี่ย เนื่องจาก อสังหามีผลกระทบอะไรกับ ข่าวของโควิดนะครับ เนื่องจากเขาเป็นแบบแค่ทางอ้อม แต่จริงๆอ่ะ มันทำให้ชาวต่างชาติอ่ะไม่กล้าที่จะเข้ามาเล่นนะ เหมือนเข้ามาพักอะครับ รายได้เขาก็จะหายไปด้วย คือการเปิดประเทศแต่ไม่มีคนเข้ามาใช้อ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับปิดประเทศถูกไหมครับ ดังนั้นก็ รอดูแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นอสังหาเนาะ แต่ถ้าทรงแบบนี้ใครที่รับไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าหลุด 1.69 เนี่ยต้องคัดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่ติดสแกนวันนี้นะครับ ตัวแรกก็ ATP30 ตัวนี้ติดสแกนมา เหตุผลที่ติดสแกนมาเนื่องจาก 1 คือ volume เขาเข้า 2 คือทรงเขายังไม่เสีย แต่ที่มาร์คเอาออกเพราะว่าคือมาร์ค cut ไปแล้วอะนะครับ take profit ไปแล้วแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาวางแผนกันใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้าเนาะ แต่ว่าถ้างั้น แนวรับแนวต้านก็ตีตรงนี้เลยครับ แนวรับมาร์คอยากให้มารับที่ตรงนี้เลยต่ำๆเลยอ่ะก็คือ 1.81 เป็นแนวรับนะครับในรอบ เพราะว่าเวลาขึ้นเราจะได้กำไรค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ โอเคครับ ต่อมา LEO บอกไปแล้วนะครับ ก็ลองดูมาก็ยังอยู่ในนี้แหละ ASIAN นะครับ ASIAN ก็รอย่อที่บอกเนาะ III เป็นตัวหนึ่งที่ ลุ้นให้ต่ำกว่า 11 บาท <laughs> เรียกว่าลุ้นทุกวันนะครับ มีใน favorite ลุ้นทุกวันต่ำกว่า 11 เถอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ทิ้งลงมาแรงนะ ถือว่าน่าสนใจ III เนี่ย แนะนำเลยไม่ให้มีติดพอร์ตไว้นะ III JWD พวกนี้มีติดพอร์ตไว้ เราเฝ้าได้เลยอ่ะ เพราะว่าเรา จะรู้ราคาเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ แนวรับ ทรงนี้ มามองว่ามารอนี่เลย ทรงนี้นะ 12.1 แบบโคตร play safe นะครับ แล้วพอเขาเด้งขึ้นไปก็ค่อยว่ากันเนาะ แต่แนวต้านจริงๆก็คือ 14 บาทนะครับ METCO อันนี้เป็น โอ้โห ทำไมมันแทงไส้ลงมาได้แบบ แทงลงมาโหดจังอะนี่หุ้น300นะ แทงลงมาจนแบบน่ากลัวมากอะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ในมุมมองม้ามองว่า เราเล่นค่อนข้างยากนะ ถ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวขอดู volume ที่เขาเล่นกันหน่อย โอ้โห volume แบบ volume น้อยมากอ่ะ อันนี้ขออนุญาตผ่านนะครับ ติดสแกนมาแต่ว่าขอผ่านนะครับ ตัวต่อมา SA SA บอกไปแล้วเนาะ ก็ใกล้แนวต้านแล้วนะครับ ใครที่ได้พร้อมมานะ10 บาทก็เดี๋ยวเราไปขาย 12 บาท คิดว่าถึง ตอนแรกว่าจะขายวันนี้ แต่พอดูทรงแล้วเฮ้ยมันไปต่อได้เว้ย ก็เลยยังไม่เทคนะครับ ตัวถัดมาครับ โอ้ยตัวนี้แหละนะครับ STGT นั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะอยู่ในตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายคนถามเข้ามานะสำหรับตัว STGT จริงๆ STGT มามองว่ายังไม่กลับตัว หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแต่มันขึ้นมา 8% เลยนะพี่ทำไมมันไม่กลับตัวบอกเอ้ย 9% การที่ STGT จะกลับตัวได้อะเขาต้องยืนที่ 32 บาทครับ ไม่ใช่ยืนที่ 30 บาท ถ้ายืนที่ 30 บาทยังไม่กลับตัว แต่ถ้าใครที่อยากจะมารับในราคาแถวๆโซนเนี้ยถือว่าได้ของที่ถูกมากเลยนะ เนี่ยโซนเนี้ย 28.5 โซนเนี้ยถูก จริงๆมาร์คเติมจนหมดกระสุนแล้วอะ STGT มาเติมในโซนนี้แหละนะครับโซน 30 ประมาณ 29-30 บาทเนี่ยเติมในโซนนี้แต่ว่า สุดท้ายเขาก็ มาร์คยังไม่เชื่อแล้วกัน ว่ามันจะกลับมาทรงเหตุผลที่ STGT กลับมามีคนเล่น เนื่องจากข่าวโควิดนี่แหละ นะครับก็ ขอให้ <laughs> อันนี้ไม่ได้แบบอะไรนะ เราเป็นคนเล่นหุ้นถูกไหม ตัวไหนที่เราถือเราก็อยากให้มันขึ้นดังนั้นตัวไหน ตัวที่เราถืออ่ะข่าวอะไรที่มันทำให้มันขึ้นอ่ะเราก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่เราไม่ได้อยากให้ แบบโควิดมันอยู่กับเราไปตลอดเนาะแต่ว่าช่วงนี้พอมันกลับตัวแบบนี้เราก็แอบหวังในใจว่าเฮ้ยออกข่าวมาอีกสินะครับสำหรับตัวนี้มาร์คให้ความสนใจเลยนะ ลืมบอกแนวรับโทษทีครับแนวรับนะครับก็คือ 28.25 แนวต้านนะครับ 32.75 ส่วน stop loss 20 จริงๆ stop loss อ่ะ ขอให้โซนที่ 26 บาทเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นจุด ที่หลายคนน่าจะรอกันเยอะเลย 26 บาทไม่หลุดแน่นอนนะครับ ตัวต่อมา STA หุ้นแม่เขานั่นเองเนาะ จะสังเกตว่าหุ้นลูกขึ้นไปไม่แผ่วนะแต่หุ้นแม่ขึ้นแล้วแผ่ว เนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่ามันไม่ได้กลับตัวนะครับมันแค่หลอกเรา <laughs> เนี่ยถ้าใครที่วางแผนกับมาร์คมาตั้งแต่ตอนที่มัน35 บาทเห็นปะถ้าหลุดตรงเนี้ย cut ถ้าไม่ cut คุณเจ็บหนักแน่นอนเพราะว่าไปต่อ นะครับถ้าแบบนี้ในมุมมองมองว่าเหมือนกันเลยครับ ควรมารับที่29 บาทนะ เนี่ยมารับที่โซนนี้เลยเอาแบบ play safe เลย 29.5 แต่จริงๆคิดว่าไม่ถึง <laughs> ขอขยับแล้วกัน30มารับที่30เนาะส่วนขายเนี่ย แนะนำให้มาขายแท่งนี้พอ เป็นแนวต้านเก่าถ้าไปขายที่36เชื่อว่าอีกนานกว่าจะถึงแต่ว่าหุ้น2ตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีนะครับปันผลค่อนข้างที่จะดีชัดเจนเนาะ ตัวต่อมา TNITY เนี่ยเป็นตัวที่ มาจะบอกว่า เขาเนี่ยทำกำไรให้กับมาร์คได้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันหุ้นในดวงใจนะครับเหตุผลที่เป็นหุ้นในดวงใจเพราะว่า1คือ เขาทำกำไร ให้กับมาร์คได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีปันผลให้ด้วยนะครับ แล้วเขาเลือกที่จะยืนในกรอบบนตอนเนี้ยโคตรลุ้นเรียกว่าโคตรลุ้น เหตุผลที่ลุ้นตัว TNITY นะครับลุ้นว่า ยืนเถอะนะครับสำหรับ TNITY แต่ว่า เอาแบบ เล่นเล่นกับเขามาแบบบ่อยมากเลยนะ คือราคารับอยากให้ประมาณ 7.35 เป็นราคารับนะครับ หรือต่ำกว่า 7 บาทรับ เนาะแล้วก็ไปรอขายที่ 8 บาท แต่ตอนนี้มันยืนที่ 8 บาทแล้วอ่ะ ก็แนวต้านถัดไปก็ 8.5 นะครับ ก็ลองดูสำหรับตัว TNITY ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับ เป็นหุ้นดีอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะลองดูแล้วกันนะ ตัวถัดมา EPG ครับ ตัวสุดท้ายที่ติดมาตัว EPG เนี่ย ถามว่า จะเล่นยังไงสำหรับตัว EPG นะครับ EPG เนี่ยจะเห็นว่ามาร์คเคยตีเส้นไว้ให้เขาแล้วอะว่าถ้าประมาณแบบโซน 10 บาทเนี่ยให้เป็นโซนซื้อ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่น่าลงแล้ว เพราะขนาดปันผลแล้วก็ไม่ลง สำหรับ EPG เนี่ยวิธีเล่นเล่นไม่ยากนะครับ วิธีเล่นคือ เดี๋ยวพอราคาของ EPG เนี่ยลงมา เชื่อว่า EPG น่าจะมีการย่อลงมาในระยะสั้นๆ ตอนนี้แหละ ให้หลายคนได้มารับที่ประมาณ 11.4 ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ส่วน stop loss ก็ยังไม้ยังมองที่เดิมอ่ะ 10.03 นะครับ ส่วนแนวต้านมองว่า 13.5 เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ อ่ะก็สำหรับหุ้นที่มาร์คชื่นชอบในวันนี้นะครับ ก็ ประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นตัวไฮไลท์สีแดงนะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว STGT นะครับ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัว STA ตัวที่3 ASIAN ตัวที่4 LEO ตัวที่5 TNITY แล้วก็ตัวที่6 EPG นะครับ เป็นตัวที่ เราจะไป วางแผนกันในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ ก็ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนั่นเอง อาทิตย์หน้ายังมีนะครับอีก 2 วันเนาะปิดเดือนพฤศจิกา ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่า ทั้ง 6 ตัวที่เราให้ไปเนี่ยในวันจันทร์เนี่ยมันจะเปิดตลาดมาเป็นยังไงนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าเสาร์อาทิตย์นี้ จะมี ข่าวและกัน ออกมาในทิศทางแบบไหนบ้างนะครับ มาก็จะมาอัปเดตให้ฟังภายในวันจันทร์เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ